เมื่อนักโทษต้องมาอยู่เรือนจำที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำ แล้วพวกเขาเนี่ยต้องโดนทดลองยาครับ เป็นหนูทดลอง ฉีดยานั่นฉีดยานี่ เพื่ออะไรบางอย่าง สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีคอเป็นหนังด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคุยสปอยหลังดูหนัง Netflix เรื่องนี้ครับ Spiderhead เล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมีคนสนใจ หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของ Spiderhead สถานที่คุมขังเอกชน ที่ทำข้อตกลงกับทางเรือนจำรัฐบาลดึงตัวนักโทษที่มีคดีร้ายแรงต่างๆ มาทดลองยาที่คุกนี้ครับ โดยเจฟพระเอกของเราเป็นผู้อาสาและก็ผ่านการคัดเลือกของ Spiderhead ได้เข้ามาอยู่ที่เรือนจำนี้เหมือนกัน โดยการใช้ชีวิตที่เนี่ยดีกว่าอยู่คุกทั่วๆไปนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่แบบว่าเหมือนแบบอยู่ที่บ้านเลย มีอาหารให้กินไม่อั้น มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีเกมให้เล่น มีสังคมให้เจอ แต่ การมาอยู่ที่นี่นะครับ เจฟจะต้องแลกกับการให้สตีฟอัจฉริยะแห่งวงการเภสัชกรรม ทดลองโดยการฉีดยาเข้าไปในตัว โดยยาแต่ละชนิดเป็นยาที่ไม่เคยมีอยู่ในวงการเภสัชกรรม เรื่องราวจะเป็นยังไงคุกนี้มันจะทำอะไรกันแน่ เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับ Netflix มาทีนี้มารีวิวครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูครับผม <laughs> ก็นั่นแหละครับ ทั้งเรื่องมันก็คือเรื่องย่อที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับเฮียเหมือนหนังจะมีอะไร แต่ก็ดูไป1ชั่วโมง47แทบจะไม่มีเฮอะไรเลย หนังเนี่ยมีแต่ฉากคุยกันแล้วก็ฉากเอื่อยๆชวนหลับซะจริงๆครับ เมื่อคืนผมดูตอนดึกด้วยโอ้โห ทรมานเหมือนกันง่วงเหมือนกันนะ หน้าหนังเนี่ยมันหลอกให้เรามาดูซะจริงๆ แต่นี่มันก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็อาจจะ enjoy ก็ได้ แต่นี่เป็นแค่ความรู้สึกของผมนะฮะ โอเคละ ต้องบอกว่าเปิดมาเนี่ยผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับส่งเรื่องมานี่เฮ้ยพล็อตน่าสนใจว่ะ mood tone เรื่องเนี่ยแม่งลึกลับน่าค้นหามาก จังหวะการเล่าเรื่องสลับฉากมีความใกล้เคียงกับหนังค่าย A24 หรือ Blumhouse มากเลยนะ คิดในใจมันต้องมีอะไร peak แน่ๆ ไอสถานที่เนี้ยไอ Spiderhead เนี่ย แล้วก็ปูมหลังนักโทษน่ะกว่าจะมาเข้าสถานที่นี้ต้องมีอะไรแบบลึกลับ แล้วก็น่าสนใจ แต่เล่นๆไปเฮ้ย หนังกลับน่าสนใจลดลงเรื่อยๆแฮะ ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแม่งอะไรวะ มีแค่นี้เหรอ บทแม่งเหมือนไม่มีอะไรจะเล่าครับ จุด peak จุดหักมุมหรือว่าจุดไคลแม็กก็แสนจะทื่อๆ แถมปูมหลังของตัวละครเนี่ย ที่เฉลยก็แทบจะไม่มีอะไรแบบว่าเอ้ยรู้สึกว่าตื่นเต้นเลย แค่นี้แหละครับ จุดที่ชอบจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นการได้เห็นเจฟทดลองยาแปลกๆนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นยาหัวเราะ เจฟโดนฉีดเข้าไปก็จะหัวเราะรัวอะไรอย่างเงี้ย ยาพูดมาก เจฟก็จะพูดมาก ยามีความรักเจฟก็จะแบบเยคนแปลกหน้าที่ได้พบทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือยาทรมานโดนไปแล้วก็แบบนักโทษจะทรมานแบบคลั่งอะไรอย่างเงี้ย มันมีแค่นี้จริงๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นคุยกันนะฮะสัพเพเหระมีเนื้อบ้างไหมมีแต่น้ำแม่งเยอะมากผมไม่แปลกใจเลยมารู้ทีหลังนะว่าหนังเรื่องนี้เอาเรื่องสั้นจากหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Escape from Spiderhead มายืดให้เป็นหนังเรื่องหนึ่งนี่แหละที่เราได้ดูเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเนื้อจริงๆเนี่ยมีไม่เยอะแต่เขาพยายามคิดบทสนทนาแล้วก็น้ำมายัดให้ได้เป็นหนังหนึ่งเรื่องนี่แหละฮะคือแล้วแบบมันน่าผิดหวังตรงไหนรู้ไหมครับผู้กำกับหนังเรื่องนี้ครับคือโจเซฟโคซินสกี้แกเพิ่งจะกำกับ Top Gun Maverick หนังที่ได้รับการตอบรับแล้วก็คำวิจารณ์ที่ดีมากๆนะแล้วผมชอบมากเลยให้10คะแนนเลยเฮ้ย ก็เลยรู้สึกคาดหวังดิไงพอมาทำหนังแนวนี้กลับกลายเป็นไม่ค่อยดีซะอย่างนั้น แล้วมีอะไรที่น่าชอบอีกนะถ้าชอบผมให้เพลงแล้วกันเพลงประกอบในเรื่องนะครับแต่ละฉากเปิดมาได้ feel อยู่นะชอบหลายๆจังหวะดีเหมือนกันแล้วก็ชอบอะไรอีกอะชอบนักแสดงแล้วกันเรียกได้ว่าเป็นสิ่งดึงดูดอย่างแรกเลยล่ะผมว่าใครดูหนังเรื่องนี้นะเห็นพ่อคริสเฮมเวิร์ดก็ต้องเปิดดูอะเชื่อผมไหมใน Netflix อะช่วงหลังเริ่มมาเล่นหนัง Netflix หลายเรื่องนะเนี่ยเรื่องนี้ก็ character เดิมๆของพ่อคริสนี่แหละครับเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนแบบมีอารมณ์ขันนะฮะสไตล์ทอเลยแต่เราจะได้เห็นมิติการแสดงของเขาเยอะขึ้นหน่อยนะครับมันมีฉากดราม่าฉากร้องไห้ฉากเสียใจหรือฉากทรมานอะไรอย่างเงี้ย ได้ดูคริสก็คุ้มแล้วนะฮะคือถ้าไม่มีคริสมันก็คือหนังเกรด B ดีๆนี่เองเนี่ยคริสเฮมเวิร์ดแบกไม่ไหวเหมือนกันนะ มาแบกหนังเรื่องนี้หลังหักอะผมว่านะฮะบทหนังแบบนี้ส่งไม่ขึ้นเลยอีกคนที่มาช่วยๆกันแบกนะครับก็คือไมค์เทเลอร์นี่แหละครับก็เพิ่งจะเห็นแกแสดงใน Top Gun Maverick ครับกำลังอินกับบทบาทใน Top Gun เลยเรื่องนี้ก็โอเคอยู่นะ เขาเป็นพระเอกในเรื่องนี้เลยนะฮะ ก็พอจะทำให้ดูอะไรน่าสนใจหน่อยภาพรวมนะฮะสรุปเลยแล้วกันนะฮะผมให้เป็นหนังที่แบบว่าดูท่าดีทีเหลวแล้วกันนะพล็อตดีแต่นำเสนอได้น่าเบื่อไปนิดครับ ชอบแค่ช่วงแรกๆนะอีกและหลายๆเรื่องช่วงหลังนี่นำเสนอช่วงแรกดีแต่หลังๆมันดูรู้สึกมันไม่ค่อยดีไม่รู้สิเรื่องสั้นในหนังสือมันอาจจะมีบทที่น่าสนใจแค่นี้ละมั้งหนังมันก็ทำให้แหวกไปกว่านี้มากไม่ได้นะมั้งเขาอิงมาจากเรื่องหนังสือนะถ้าไม่มีนักแสดงเป็นแรงดึงดูดคงแบบไม่มีอะไรน่าสนใจจริงๆอะครับให้คะแนนครับผมให้ไป ผมให้4เต็ม10แล้วกันครับไม่ชอบครับหนังเรื่องนี้นะฮะหลายๆคนถามว่าเกณฑ์ช่องผมเป็นยังไงครับกับการให้คะแนนนะง่ายมากนะครับถ้าไม่ชอบเนี่ยผมจะให้คะแนนต่ำกว่า5ครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นบางเรื่องผมเนี่ยไม่ชอบจะให้คะแนนต่ำกว่า5แล้วก็แบบโอ้โหทัวร์ลงผมเลยผมเป็นช่องที่แปลกหน่อยนะเพราะบางที่บางทีอ่ะถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ค่อยชอบให้คะแนนต่ำกว่า5ใช่ไหมเห็นน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นหนังไทยใช่ไหมแต่ผมเวลาผมไม่ชอบหนังฝรั่งผมก็จะให้แบบต่ำกว่า5ไปเลยมันก็เลยแบบเป็นจุดที่แบบ โดนคนด่านิดนึงนะ ทีนี้คุยสปอยนิดนึงนะ ประเด็นที่น่าสนใจมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ตอนเริ่มเรื่องเลยนะ ผมฮาซับไทยมากเลยนะ คนที่ดูซับเนี่ยก็น่าจะสังเกตเหมือนกันนะครับ มันมีการทดลองนักโทษอ่ะให้ยาหัวเราะไปนะฮะ แล้วคริสแกพูดมุกนะ มุกแบบแป๊กๆอ่ะทดลองให้นักโทษอ่ะไม่น่าจะขำแต่นักโทษมันได้รับยาหัวเราะ นักโทษมันก็เลยขำนะฮะคริสพูดประมาณว่าปลาอะไรเอ่ยหนังเหนียวคำตอบคือปลายุทธปลาวิท <laughs> คนแปลซับไม่โคตรจังไรเลย ส่วนในเรื่องที่น่าสนใจก็คือปุมหลังของตัวละครหลักพระเอกนางเอกใช่ไหม ที่ทำไมถึงเข้าคุกอ่ะนางเอกเนี่ย ลืมลูกไว้ในรถนะฮะลูกเขาตาย ส่วนพระเอกเนี่ยเมาแล้วขับ ประมาททำให้เพื่อนเนี่ยที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยตายนะไปชนพุ่งชนต้นไม้แค่นี้เอง แล้วตอนจบเนี่ยสรุปหนังเฉลยว่าพี่สตีฟพ่อทอเนี่ยที่แกทำยาทดลองนักโทษเนี่ยแกกำลังทดลองยาให้คนเชื่อฟัง เป็นยาที่แบบว่าฉีดแล้วแบบจะสามารถพูดให้นักโทษเนี่ยเชื่อฟังเขาได้ และแบบในอนาคตเนี่ยจะเอายาเนี้ยไปขายไปอะไรอย่างนี้นะโอ้โหบทเฉลยแค่นี้ ไม่ได้พีคอะไรเลยอะแล้วแบบตอนท้ายเจฟกับนางเอกก็หาทางหนีออกจากคุก แล้วก็รอดไปแบบง่ายๆนะครับ ส่วนบักตีฟเนี่ยหลังจากตำรวจกำลังจะมาจับแบบปิดสถานที่ทดลองนี้แม่งก็ขับฮอหนี สุดท้ายแม่งฮอพุ่งชนภูเขาระเบิดตายไป จบแบบง่ายๆนะฮะ ใครดูแล้วลุ้นบ้างว่าเรื่องนี้ <laughs> ดูแล้วรู้สึกว่าอะไรวะหนัง ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับรีวิวคุยสปอยหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือว่าเฮ้ยทำไมมึงให้น้อยจังวะอะไรเงี้ยก็สามารถแย้งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ขำๆนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคนเราเนี่ยชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเรื่องนี้แค่ผมไม่ชอบเท่านั้นเองครับผมก่อนจะลาจากกันไปผมขอฝากช่องใหม่ด้วยนะเข้าไปกดติดตามกันหน่อยครับช่องอคติหนังครับผมผมสร้างมาใหม่ครับผมเข้าไปกดติดตามหน่อยครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้บ๊ายบาย